อาจารย์ครับปวดท้องน้อยครับ
อาจารย์ครับปวดท้องน้อยครับ
เนี่ยต้องมีสัญญาณนี้เท่านั้นนะ
พระสงฆ์
พระสงฆ์
อันนี้ช่วยพระสงฆ์
บุญเกิดแล้วเนี่ยจะไปช่วยพระสงฆ์นะ
เพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์ร้อนหลังมาทั้งวันเลย
นึกว่าของใครนะส่งสัญญาณมาตั้งแต่แรกแล้วนะ
ร้อนทั้งวันเหมือนถูกไฟนรกเผาอ่ะ
ผมก็ร้อน
เออ
ส่วนส่วนสองคนที่ปวดท้องน้อยแล้วที่มา
ถ้าใคร
ทุกคนนะทุกคนมีญาณรู้จะจะรับรู้อาการของคนที่จะมารักษา
การรับรู้เราไม่ได้อะไรเพราะจิตวิญญาณจะได้บอกว่าอันนี้ยังเหลืออยู่จะต้องปล่อยเขาให้ได้ไม่งั้นถ้าคนนี้ไม่บอกคนนี้อดทนเอาไม่บอกดีกว่าก็ไปป่วยคนหนึ่ง
ในบ้านเนี่ย
สัมผัสได้หมดเลย
ทุกคนหนาวอาจารย์ร้อน
ผมก็ร้อนร้อน ร้อนออกข้าง
แอร์เนี่ยเย็นๆเนี่ยคือไม่รู้สึกว่าหนาวเลยร้อนตลอดเพราะว่ามันรับรู้อาการของผู้ที่จะมาให้ให้อาจารย์ช่วยเหลือ ผู้ที่จะมารักษากับอาจารย์นะ
เขาก็จะส่งสัญญาณ
สัญญาณมาก่อนมีอาการรับรู้ล่วงหน้าทุกประการ
บางทีถ้าเป็นดวงจิตวิญญาณที่เป็นโรคจิตวิญญาณเมื่ออดีตเป็นนักรบนะไม่มีหัวก็มีนั่งอยู่ก็ปวดบ่าคอเห็นแต่ไหล่นะไม่ไม่เห็น
ปวดคอบางทีนอนหลับอยู่ตื่นขึ้นมานี่ปวดคอเหมือนคอขาด
บางทีปวดแขนเนี่ยเพ่งจิตไปไม่มีแขนซะแล้วนะก็แปลว่าบุคคลนั้นจะมาแล้วแต่เขาเกี่ยวกับนักรบเกี่ยวกับกษัตริย์เมื่ออดีต
ผมตื่นเช้ามาวันนี้ผมจะปวดเอว
ปวดเอวเขาจะออกนะนั่นแหละ
นี่แหละคือที่รอรอว่าเนี่ยเพื่อนจะพามาเนี่ยเพราะว่ามันมีสิ่งที่เกี่ยวข้อง
มันมีข้อความมาเนี่ย
เขียนหรือยังพระสงฆ์ ห้ามพนมมือขึ้นนะเดี๋ยวจะพาช่วยพระสงฆ์ เดี๋ยวเช็คเอ้ยพาช่วยแล้วเดี๋ยวจะเช็คว่าอยู่ที่ไหน ตอนนี้พระสงฆ์ทั้งหลายขอความช่วยเหลือมาพวกเราจะช่วยไหม
ช่วยค่ะ
สาธุ ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสงฆ์ทั้งหลายที่ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้ถึงพระสงฆ์ทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ พระสงฆ์นี้อยู่ในโลกไหมพระเจ้าค่ะ ในโลกในจักรวาลในนรก ในดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์
ในดวงอาทิตย์
ไม่ใช่ในโลกใช่ไหมพระเจ้าค่ะ ในนอกนอกนะ ในโลกจักรวาลอนันตะนอกพิภพ
อยู่นอกพิภพ
อยู่นอกพิภพ
เราอาสามาช่วยเขา
ไกลมาก
โรคที่เราเป็นอ่ะเช็คดูที่ปวดเมื่อกี้ กดดูลุกขึ้นกดดูเช็คดูท้องน้อยของเรา ลุกขึ้นก็ได้ก้มดูให้มันชัดเจนไปเลย
เช็คดูก่อน
มัน มันอ่ารู้สึกแบบโล่งไปตั้งแต่ตอนที่ผมร้อนออกข้างๆครับ
อ่าพูดว่าอาจารย์ครับหายแล้วครับ
อาจารย์ครับหายแล้วครับ
ช้าช้าช้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเวลาอาจารย์พูดอ่ะพูด
เหมือนโยนลูกบอลน่ะ
ต่อเนื่องเลยถ้า
ยาน
ถ้าทิ้งห่างมันสลายมันสลายมันไม่มีมันไม่มีสัญญาณอาจารย์ครับหายแล้วครับ
สลายทิ้งนะเอาใหม่นะ
อาจารย์ครับหายแล้วครับ
สา
สา
ธุ เนี่ยมันถึงจะได้ผลนะ
เห็นไหมปวดท้องจุกท้อง
มันต้องมีสะอื้น
ถ้าไปหาหมอก็จะบอกว่าจุกแน่นจุกเสียดเป็นกระเพาะแต่ถ้ามาหาอาจารย์น้องหญิงเป็นโรคจิตวิญญาณพระสงฆ์ช่วยเหลืออยู่นอกนู่นพิภพนู่น
มีจุดไหนอีกไหม
นะ
มันโล่งไปตั้งแต่ตอนนั่งเลยละ
<laughs> จุดอื่นมีไหมจุดอื่นมีไหมยังเหลืออยู่ไหม
อ่ะของใครเหลือบ้างอ่ะ
อาจารย์ครับผม อ่ามีเกี่ยวกับ คำที่ต้องแก้ไขเกี่ยวกับญาติพี่น้องในสายเลือดไหมครับ
มีอะไรต้องแก้ไขไหม
อ่าไม่ไม่ถ้าตัวเราตัวเรามีปัญหากับเครือญาติไหมหมายถึงว่ามีผู้ที่ขัดข้องกับเราไหม
ทะเลาะไหมอย่างเงี้ย